สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบอยรถบ้านมาร์เก็ตเหมือนเช่นเคย วันนี้จะพามาดูรถบ้านเข้าใหม่อยู่ตรงหน้าเรานี้เป็น BMW โฉม เอฟ สามสิบ คันนี้จัดมาให้เต็มดูสวยมาก ๆ มาที่เลเวลด้านหน้ามาพร้อมกับ part เอ็ม สาม ลิ้นหน้าคาร์บอน Kevlar เซ็นเซอร์หน้าให้ สี่ จุดมาพร้อมกับกระจังหน้า Glossy Black ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนด้านข้างตกแต่งเพิ่มเติมมาพร้อมกับล้อแม็ก บี บี เอส ขอบ สิบเก้า นิ้วตรงรุ่นเลย รัดมากับยางมิชลินตัวท็อป สเปคยางอยู่ที่ สอง สอง ห้า สี่ สิบ สิบเก้า เลเวลด้านข้างก็ขึ้นให้เต็มโลโก้ เอ็ม สาม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี มี part ข้างๆเป็นคาร์บอน Kevlar ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อเลย มาที่ด้านท้ายตกแต่งเพิ่มเติมมาพร้อมกับสปอยเลอร์คาร์บอน Kevlar โลโก้ เอ็ม สาม part เอ็ม สาม ดูสปอร์ตแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย สี่ จุดตกแต่งเพิ่มเติมมาเป็น diffuser ท้ายคาร์บอน Kevlar ปลายท่อ Akrapovic ดูหล่อมาก ๆ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วมาพร้อมกับกุญแจ keyless แบบนี้มาดูภายในคันนี้ได้กระจกไฟฟ้ามาเลย สี่ บานนะครับ สามารถปรับออโต้ได้เลย สี่ บาน กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้าในตัวได้ด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลคอนโซลก็อยู่ภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะครับ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction มาด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุม Entertainment นะครับ ส่วนฝั่งขวาควบคุม Cruise Control มาพร้อมกับระบบเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะ วิทยุนะครับเป็นจอวิทยุเดิมมาให้จากโรงงานนะครับ ดูหรูมากๆเลย ตัวนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ มีโหมดการขับขี่ให้เพลิดเพลินในการเดินทาง เบาะเป็นเบาะสีแดงตรงรุ่นสปอร์ตนะครับ มี memory เบาะให้ด้วย สอง ตำแหน่งนะครับ มาดูที่ด้านหลังกัน ก็ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ เป็นเบาะสีแดงด้ายดำนะครับ มีแอร์ตอน สอง ให้เรียบร้อยนะครับ เย็นทั่วห้องโดยสารเลยพร้อมกับม่านไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วยนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ โอ้โห คันนี้ได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาด้วย สอง ข้างเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับเลย แก้มซ้ายขวาเดิมหมด เม็ดอาร์ค เม็ดสปอตอยู่ให้ครบเลยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Twin Power Turbo เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวประหยัดและแรงใครมองหาอยู่ต้องคันนี้แล้วแหละ มาเปิดราคาเลยดีกว่าครับ เอาไปที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน เจ็ด ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ซื้อวันนี้นะครับ ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะครับ หรือลูกค้าอยากผ่อนเลยให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปอีก หนึ่ง ปีนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือนนะครับ ยังไม่พอนะครับ ซื้อเงินสดไม่เก็บ แวต จบราคาเต็มส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี เหลือเงินกลับบ้านไปด้วย สองแสน นะครับ ประมาณนี้